ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ สัญจรตอนเช้าวันนี้ก็มาอยู่กันที่เกมไก่หมุนถังนะวันนี้ลองเอาทุนมาน้อยๆดูนะท่านผู้ชมทุนห้าร้อยบาทนะครับ ดูกันว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นสิบบาทนะเพราะว่าทุนมาน้อยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเปิด turbo spin ไปเลยนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะได้ free game หรือเปล่านะ ถ้าฟรีมันได้เข้าครั้งหนึ่งก็คือฟรีจะออกบ่อยมากๆจะได้เข้ารัวๆเลย ต้องลุ้นให้ฟรีมันได้เข้าสักครั้งอ่ะท่านผู้ชม โอเคเข้าละ มาดูกัน แผนไหนดี แผนดีก็แล้วกัน ได้อะไรครับผม คือ โอ้แต่ผมอยากได้เนี่ย เอาไงดีวะท่านผู้ชม ลองดู โอเคไม่ตกครับผม เขาบอกว่าฟีเจอร์นี้ดีสุดนะท่านผู้ชมแต่ผมจะเอานี้ดีกว่า นะครับ free spin เก็บสะสมตัว Y ครับผม ถ้าได้ Y เยอะๆบอกเลยโคตรดีอ่ะ โอ้โห Y เพิ่งมาตัวเดียวท่านผู้ชมเหลืออยู่ห้าฟรี โอ้มาแล้วสองตัว รอบนี้แม่งเกลือว่ะ Y ไม่ค่อยออกนะครับ เพิ่งได้ Y สี่ตัว ขออีกได้ไหมห้าหกโอเค หกตัวครับผมเปิดสุดท้ายขอไว้สักสองตัว ถ้าได้นี้แจ่มมากๆเลยนะ ผมไม่ได้วะมา เลี้ยงไว้สวยๆ เออตรงนี้ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม ได้ห้าแถวอยู่นะมีตัวนี้เข้าห้าแถวนะครับ โอเค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท ไปลงกันต่อนะผู้ชม อยากเล่นฟีเจอร์สุดท้ายอยู่นะท่านผู้ชมอยากรู้ว่ามันจะจ่ายโหดหรือเปล่านะฟีเจอร์สุดท้ายอะ เดี๋ยวรอบนี้ถ้าเข้าฟรีอีกเดี๋ยวผมจะลุ้น ฟีเจอร์สุดท้ายก็แล้วกัน ฟีเจอร์ออกหรือเปล่า โอเค ฟีเจอร์พิเศษออก อันนี้ได้ Y นะครับ โอ้ แล้วแถวสองไม่มีอ่ะ ลุ้นยากว่ะ โอเค มีตัวนี้จ่ายอยู่นะครับ สวย แพงอยู่ดิ ร้อยห้าสิบบาท แพงตรงไหนวะ ห้าแถวร้อยห้าสิบ โอเค รอบโบนัสเข้าอีกแล้วท่านผู้ชม หรือว่าต้องเพิ่มเม็ดว่ามันได้น้อยไปนะ อ่ะ ลองแผน C ก็แล้วกันนะครับ ได้อะไรครับผม โอ้โห สวย เดี๋ยวเล่นอันนี้ดีกว่าท่านผู้ชม เพราะว่าเล่นอันนี้มันก็มีโอกาสได้ลุ้นฟีเจอร์รอบสุดท้ายอยู่เนาะ ถ้าไปถึงในตรงนี้ได้นะ เลือกไข่ครับผม เดินหน้า C เดินหน้าห้าว่ะ เฮ้ย ทำไปเล่นไป โอ้ เดินหน้าหนึ่ง ขอเดินหน้าห้าหน่อย สวย เดินหน้าสี่นะครับท่านผู้ชม มาอีก เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อีกหก โอ้โห รับ สองร้อยยี่สิบบาท ต้องเพิ่มเบ็ดป่ะท่านผู้ชม โอ้ย ฟีเจอร์ออกอีกแล้ว อันนี้คือ อ๋อ ได้วายแล้ว ขอแถวสองหน่อย แถวสอง โอเค มีแถวสองอยู่ท่านผู้ชม ลุ้นตัวแพง โบ๊ะ อุ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะท่านผู้ชมมันเนี้ย บึ้มมา ห้าร้อย <laughs> กำไรหนึ่ง เฮ้ย กำไรห้าร้อยท่านผู้ชม สวย ลองเพิ่มเม็ดดีกว่า มา เม็ดสิบแปดบาทนะครับ ไป ไม่รู้ว่าเพิ่มเม็ดแล้วมันจะจ่ายให้หรือเปล่านะครับ โอ้ย เวิร์ดล้วนๆเลยเว้ย เนี่ยพอเพิ่มเม็ดแล้วมันไม่จ่ายเลย โอเค มาแล้วรอบโบนัสเม็ดสิบแปดบาท แผน B ก็แล้วกัน ได้อะไร โอ้ อ่ะ เลือกอันนี้ดีกว่าท่านผู้ชม เหมือนเดิมครับผม มันต้องไปถึงแน่นอนรอบเนี้ย กดไป ที่เดิม ตรงนี้ โอ้โห หมดแล้วมั้ง เจอรับแล้วเนี่ย เฮ้ย เดินหน้าสอง อีกห้า นั่นไง เท่าไหร่ สามร้อยเก้าสิบหกบาท มาดิ ฟีเจอร์ รอบนี้ อุ้ย คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไข่ทองคำนะผู้ชม แล้วก็ลุ้นนะว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะครับ โบ๊ะ บะ โบ๊ะ บะ โบ๊ะ อุ้ย อู้ ตัวแพงเต็มคาราเบล เจ็ดร้อย <laughs> กำไรหนึ่งพันนะครับ เป็นเกมที่แต่งดีมากๆเลยนะเกมเนี่ย โอ้ ผมมองว่าแต่งโคตรดีอ่ะ เพราะมันได้ฟีเจอร์เยอะมากนะ เอางี้ดีกว่าเหลือพันหนึ่งผมพอละท่านผู้ชม ผมไม่เล่นต่อดีกว่า ถ้าแตกขึ้นมาสองพันก็จะพอเหมือนกันนะครับ ว่ามันไม่น่าจะให้แล้วหรอมั้ง มันน่าจะได้แค่นี้แหละ หรือว่าจะลุ้นฟีเจอร์ไก่หมุนถังวะ ไปต่อดีกว่านะครับ แนะนำนะสำหรับใครที่เล่นได้แล้วก็ควรพอไม่ควรโลภนะ เล่นแบบมีสตินะครับ ได้กำไรแล้วก็ควรพอดีกว่านะ อย่าโลภเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าโลภเดี๋ยวจะหมดตูดเหมือนผมนะ แล้วผมต้องการฟีเจอร์ไก่หมุนถังนะครับท่านผู้ชมอยากเห็นสักครั้งอะว่ามันเป็นยังไง ไป สวย โอเค ได้เห็นแล้วท่านผู้ชม นี่ไง อยากเห็นใช่ไหม ได้เห็นแล้วท่านผู้ชม นี่คือไก่หมุนถังนะครับ สุ่ม โอ้ย คูณห้าร้อยเหรอ เฮ้ย โอ้โห รี free spin ไป โอ้ ทำไมได้แต่คูณสิบเลยอะท่านผู้ชม ถ้ากดเจอไอ้ตัวลับนี่ก็คือจบแล้วนะ คูณแปดสิบ โอเค พันแปด ยังได้รี free spin อยู่ท่านผู้ชม เขาบอกว่าฟีเจอร์นี้เป็นฟีเจอร์ที่ดีที่สุด โอเค โอ้ย เจอรี free spin เรื่อยๆเลยวะโห คูณสองร้อย โอ้โห ตกแต่คูณสามสิบเว้ย ปะโอเค จบแล้วท่านผู้ชมได้มา สองพันแปด นะครับ ว้า ขึ้นมา สามพัน อะ คูณห้าร้อย มาเสกกันท่านผู้ชม เหลือ สามพัน พอดีกว่าท่านผู้ชม เผื่อจะได้อีกนะ ถ้าแตกขึ้นมา สี่พัน ผมก็จะพอเหมือนกันนะตั้งแต่มันเข้าฟรีเกมเสียงเกมมันก็เลยเพี้ยนไปเลยเนาะวันนี้ผมได้เข้าฟรีกี่รอบวะเนี่ยท่านผู้ชมได้เยอะอยู่เนาะ ตัวแพงเข้าเต็มคาราเบลสามร้อยหกสิบ สวย ขาดอีกสี่ร้อยบาท ขาดอีกห้าร้อยละ ฟรีเข้าอีกรอบหนึ่งก็น่าจะได้เลิก ไม่ก็รอลุ้นฟีเจอร์มันเข้าแทนนะ ถ้าฟีเจอร์มาก็จะได้เลิกเหมือนกันท่านผู้ชม แต่ประเด็นคือมันไม่มาเลยท่านผู้ชม มันน่าจะให้เราแค่นี้แหละ โอ้ มาสักทีฟีเจอร์ จะได้เลิก โอเคมาแล้วฟีเจอร์ โอ้รอบนี้ได้ไข่อีกแล้วท่านผู้ชม แต่มาลุ้นไข่ นะครับว่าได้เป็นตัวอะไรบ้าง แปดสิบหกไข่ทองคำ ขอสวยๆเออโอ้ยมันอยู่ตรงนี้อู้ อันนี้ก็แพงนะ สามพันท่านผู้ชมบ้าไปแล้ว สามพันเลยเหรอโอ้อย่างโหด ก็จ่ายดีจริงนะครับไก่หมุนถังไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะ โอ้โหตอนแรกที่ผมเข้ามาเล่นเกมนี้ผมมองว่าเกลือนะ แล้วพอไปดูช่องเขาเล่นมานะครับเออทำไมมันเข้าง่ายจังวะมันแตกดีจังวะนะครับก็เลยมาลองเล่นบ้างนะครับได้มาสองรอบแล้วนะเกมเนี้ย รอบแรกก็ได้เป็นหมื่นเลยนะ แต่รอบแรกเอาทุนมาสองพันไงท่านผู้ชมเล่นเบ็ดสูงนะครับ รอบนี้เอาทุนมาห้าร้อยนะท่านผู้ชมเฮ้ยฟีเจอร์มาอีกแล้ว รอบนี้ดึงวาย ให้มันให้ฟีเจอร์ดีมากนะเกมเนี้ย ดึงแถวสอง ดึงแถวแรกก็ได้ โอเคลุ้น แถวสองแถวสามนะว่าจะได้เป็นตัวอะไร โบ๊ะโอ้ยตัวแพงอยู่นะโอ้โหไม่ได้มา ได้แค่ตัว เค แล้วก็ตัว คิว สามร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ มาเน็ตยี่สิบแปดบาทเลยกันแล้วกัน อยากเล่นละ ไม่อยากเล่นละท่านผู้ชม โอเคครับผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาด What จะจบจะจบคลิปอยู่แล้วนะผู้ชมฟรีเข้าอีกนะครับ แล้วเข้าเป็นยี่สิบแปดบาทด้วย มาดูแผน A ของผม อยากเล่นอันเนี้ย แต่ก็อยากรู้อันนี้เหมือนกันนะว่า free spin เป็นไงนะครับ อ่ะขออันนี้ดีกว่านะครับ เอากดรับอันนี้ไม่ได้เหรอมันรับมันรับอันนี้ได้แล้วชอบผมนึกว่ากดรับอันสองได้นะ อันนี้สิบ free spin โอ้วาย ล็อกเหรอ ไม่ได้ล็อกนี่ อ๋อถ้าได้วายก็จะเพิ่มตัวคูณ เข้าใจละ คูณห้าละ ไม่ดีฟีเจอร์นี้ ฟีเจอร์นี้ไม่ดีท่านผู้ชม น่าจะเสี่ยงเนาะเสี่ยงแล้วก็ไปลุ้นไว้แล้วก็ดีกว่านะครับ โอเค น่าจะได้เลิกจริงๆแล้วนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกทีไปแล้วนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย